เพื่อนๆครับต้นไม้ต้นนี้มองดูเผินๆก็เหมือนจะไม่มีอะไรแต่ว่าบริเวณใกล้ๆตรงนี้นะครับเดี๋ยวครูจะพามาดูใกล้แล้วก็จะตั้งคำถามด้วยว่านี่คืออะไรมีใครทราบบ้างนะครับ ลักษณะการดำรงชีวิตของเขานะครับเขาก็จะเกาะอยู่ที่ลำต้นของต้นไม้ กิ่งไม้อย่างนี้ครับ เขาก็จะขับสารออกมานะครับซึ่งเป็นอาหารของมด มดก็จะ อยู่อย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยรู้จักไหมครับเนี่ยนี่คือส่วนของตัวเขา นะครับส่วนทางเดินนี่คือทางที่เขาเดิน ไม่ใช่ตัวนะ นี่แล้วก็มองขึ้นไปบนยอดไม้ นู่นเลย นี่ เต็มหมดเลย เดี๋ยวครูหาบันไดปีนขึ้นไปดูใกล้ๆนี่เห็นไหม นี่เพียบเลย เกาะอยู่เต็มหมดเลย แล้วก็นอกจากนี้ก็มี อะไรเนี่ยเล็กๆเนี่ย นี่อาจจะเป็นตัวอ่อนของมันหรือเปล่า เพียบเลย และถ้าเกิดมัน มาเกาะต้นไม้ที่ เราต้องการดูแลอย่างดีนี่เห็นไหมเห็นตัวชัดๆไหมครับนี่ เห็นไหมครับนี่คือตัวเขา เดี๋ยวจะลองเคลียร์ออกมาให้ดูโอเค นี่ครับ นะ นี่ตัวเขาเนี่ยนี่ที่ครูเคลียร์จะออกเนี่ยเห็นไหม นี่แล้วมันก็ออกลูกออกหลาน เพียบเลย แล้วก็ขึ้นไปอย่างนู่นเกาะที่ใบเต็มเลยแล้วถ้าเกิดมันเป็นอันตรายล่ะเราก็ไม่รู้จักว่ามันตัวอะไร แต่สิ่งที่มันอยู่ด้วยได้ก็คือมด มดมาใส่กินสารที่มันขับออกมา เห็นไหมครับนี่เกาะอยู่ที่ใบนี่นี่เป็นใบพยุงนะครับ ถ้ามันเกาะคลุมหมดเนี่ยพยุงครูก็แย่เหมือนกัน แล้วถ้าเกิดมันลามไปที่ต้นไม้ที่มีให้ดอกให้ผลให้มีผลผลิตล่ะทำไง ต้องโดนกำจัดแล้วแบบนี้แต่ตัวอะไรไม่รู้มีใครรู้จักก็ช่วยแนะนำทีนะครับ ว่าตัวนี้คือตัวอะไรจะกำจัดอย่างไรแต่ที่รู้ๆเนี่ยครูก็คงจะต้องหาสารสกัดชีวภาพออกมากำจัด อะไรก็ได้เดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะครับมีหลายสูตรหลายอย่างนี่ตอนนี้มดชักเริ่มกังวลแล้วว่าครูจะมาทำอะไรกับอาหารของเขาแล้ววันนี้เราก็คงจะมากำจัดกันแล้วนะครับจะใช้วิธีกำจัดแบบไล่นะครับสูตรแรกที่ครูจะลองมาใช้ในการกำจัด แมลงตัวร้ายตัวนี้ก็คือ นี่คือสารกำจัดแมลงจากจุลินทรีย์น้ำมะพร้าวนะครับวิธีทำนั้นครูแปะลิงก์ไว้ด้านบนนี้แล้วนะครับใครที่อยากดูก็ย้อนกลับไปดูตรงนี้ได้ทบทวนกันหน่อยก็ได้ครับว่ามันประกอบด้วย จุลินทรีย์น้ำมะพร้าว200 มิลลิลิตรเหล้าขาว200 มิลลิลิตรน้ำส้มสายชู100 มิลลิลิตรแล้วก็มี ซีอิ๊วดำ2ช้อนนะครับก็เอามา mix รวมกันแล้วก็หมักเอาไว้วิธีการใช้ก็คือจะใช้เพียง2 มิลลิลิตรต่อน้ำ ครึ่งลิตรนะครับ2 มิลลิลิตรนิดเดียวเดี๋ยวมาทำให้ดู ก็เตรียมน้ำมาครึ่งลิตรพอ เพราะว่ากระบอกฟอกกี้นี่มันแค่ กระบอกฟอกกี้นี่มันแค่ครึ่งลิตรนะครับเสร็จแล้วเราก็ไม่มีช้อนขนาด2มิลลิลิตรก็ประมาณเอาละกันนะครับ เขย่าขวดซะหน่อย2มิลลิลิตรแค่ไหน นิดเดียว จึ๊บโอ้เยอะเกิน <laughs> อันนี้เยอะเกินนะไม่เป็นไร ลองดูก่อน นี่น่าจะตีสัก5มิลลิลิตรได้มั้งเนี่ย ไม่เป็นไรหรอก ใส่เข้าไปเนี่ยมันดูเหมือนน้อยนะแต่จริงๆมันเยอะนะ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปฉีดกันเลย มีเพื่อนบางท่าน บอกว่าให้พูดกับเขาดีๆให้ไปอยู่ที่อื่นหรือไม่ก็อยู่ด้วยกันได้แต่อย่ามา ทำลายข้าวของ ลองพูดดูแล้วครับเขาไม่ฟัง ฟังไม่รู้เรื่องก็ไม่รู้ เดี๋ยวมาดูกันพรุ่งนี้ครับว่าเขาจะพูดรู้เรื่องไหมจะหนีไหมพูดง่ายๆ <laughs> คือต้องโทษมดเนี่ย มดมันพามา ก็พาเพื่อนๆมาอัปเดตกันอีกรอบนึงนะครับกับสิ่งมีชีวิตที่มาเกาะกับต้นไม้ของครูสำหรับตัวนี้ก็อยู่ในสภาพที่นิ่งไม่เคลื่อนไหวไปไหนเลยนะครับ ส่วนอีกวงหนึ่งที่ทำไว้วงนี้ก็ไม่เคลื่อนไหวนะครับดูจะอยู่กับที่มากกว่า นะครับส่วนวงอื่นลองมาดูวงนี้วงนี้ก็ไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับยังอยู่ในวงอยู่นั่นเชื่อได้ว่าเขาอาจจะตายแล้วก็ได้ นะครับลองมาดูสูงขึ้นนะครับประเมินตามสายตานะ เหมือนเขาแน่นิ่ง แต่สิ่งที่ไม่แน่ใจก็คือที่เกาะอยู่ที่ใบเนี่ยมันคืออะไรกันแน่เป็นเพลี้ยชนิดเดียวกันตัวอ่อนหรือเป็นอะไรกันแน่นะครับแต่ตัวที่เป็นเส้นทางยาวๆเนี่ยครูว่าน่าจะตายหมดแล้วเนาะ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูผลงานของการฉีดยานะครับปรากฏว่าตรงที่ครูมาร์คเอาไว้เนี่ยไม่มีการเคลื่อนที่และดูจะแห้งไปเสียด้วยซ้ำนะครับตรงนี้นะตัวน่าจะแห้งไปเลยนะครับใกล้ๆกันอีกวงหนึ่ง ตรงนี้นะครับก็ไม่ขยับเขยื้อนแล้วนะครับตัวที่อยู่ในวงน่าจะตายแล้วก็ได้นะครับก็ทางใครทางมันไปอีกตัวหนึ่งที่วงเอาไว้นี่ครับตรงนี้ก็หายไปเลยแห้งไปเลยนั่นแปลว่าสารกำจัดหรือสารขับไล่ที่เราทำไว้นะมันก็ค่อนข้างได้ผลนะครับเดี๋ยวจะลองขึ้นไปดูข้างบนอีกสักนิดนึงว่ามันจะยังอยู่ไหมนะครับทางด้านบนส่วนบนยอดบริเวณนี้นะครับมันมีตัวจุดๆๆเล็กๆไม่แน่ใจว่าตายหรือเปล่าส่วนตัวใหญ่ๆที่เห็นเดินเป็นทางอยู่ค่อนข้างจะฝ่อไปเสียด้วยซ้ำนะครับก็เพื่อที่จะได้มั่นใจได้ว่าเราสามารถกำจัดเขาได้จริงๆนะครับอันนี้ถึงกับเกือบหมดไปแต่คิดว่าที่ยังไม่หมดก็เพราะว่าเราสังเกตเห็นว่ามันมีมดอยู่นั่นแปลว่ายังมีอาหารสำหรับมดอยู่นั่นก็คือตัวเพลี้ยเหล่านี้แหละครับที่จะผลิตอาหารให้กับมดนะครับก็แนะนำให้ใช้หลายๆสูตรหมุนเวียนกันนะครับเพื่อที่จะป้องกันการปรับตัวของ แมลงหรือว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ นะครับ ใช้หมุนเวียนกันไปนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ทำคลิปด้วยครับ กดแชร์เพื่อแบ่งปันความรู้นี้ให้กับเพื่อนๆที่เป็นหมู่ญาติสนิทมิตรสหายของท่าน และกดติดตามช่องครูสวัสดิ์พาทำกดตรงนี้ได้เลยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆจากช่องครูครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ